นำท่านผู้มีเกียรติชมการแสดงความสามารถของช้างไทยในชุด ช้างคู่บ้าน คชสารคู่แผ่นดิน นับต่อจากนี้ไป ท่านจะได้สัมผัสความน่ารักอ่อนโยน
เท่
ระหว่างคนกับช้าง สัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่มากด้วยความสามารถอันเกิดจากการฝึกฝน ซึ่งจะถูกเรียงร้อยเป็นเรื่องราวความผูกพันที่มีต่อกันมายาวนาน ในการแสดงชุด ช้างคู่บ้าน คชสารคู่แผ่นดิน ได้ ณ
ถืออันนั้นด้วยนะอะไรนะ
บัดนี้
เออไม้คทา ดูคิ้วอะ
นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงประจำศูนย์โคชสารด้วยนะครับและเมื่อเวลาที่ทุกท่านรอคอยได้เดินทางมาถึงพอดีเลยนะครับน้องช้างออกมาเดินโชว์ตัวแนะนำตัวเองก่อนกันแล้วกันนะครับเชือกแรกนะครับที่เดินนำหน้ามีชื่อว่าน้องคำแพงตามมาด้วยที่สองน้องนำโชคที่สามปอพลอยที่สี่แสนคำเชือกที่ห้าสุพจน์เชือกที่หกทองคำเชือกที่เจ็ดทองแท่งเชือกที่แปดน้องรายทอนเชือกที่เก้าน้องน้ำเพชรเชือกที่สิบนะครับคุณจันทิพย์
จำไม่ได้แล้ว อ๋อนั่นไง เออ
นะครับนักแสดงของเราออกมาโชว์ตัวหรือยังนะครับผม
นั่นนู่นช้างซุปตา เชือกสุดท้าย
ว่ายังไม่ครบตามจำนวนนักแสดงครับเชือกที่สิบเอ็ดนะครับผมน้องจุ๊บแจงเชือกที่สิบสองน้องโมเม
อะไรนะจุ๊บแจง
เอาหมดหรือยังหมดหรือยังครับผม นี่ก็ออกมาเดินโชว์ตัวแนะนำตัวเองก่อนนะครับโชว์สวยโชว์หล่อนะครับผมให้นักท่องเที่ยวได้เห็นนะครับว่านะครับแต่ละเชือกนะครับชื่อเสียงเรียงนามเป็นยังไงหน้าตายังไงบ้างนะครับ เดินโชว์ตัวโชว์สวยนะครับโชว์หล่อนะครับแนะนำตัวเองผ่านพ้นไป มาทุกเชือกนะครับมาพร้อมแล้วก็หันหน้าไปหานักท่องเที่ยวนะครับพร้อมแล้วก็นะครับผม
ถ่ายรูปแล้วตัวเองถ่าย
มาพร้อมแล้วก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะนะครับสวัสดีตอนบ่ายนะครับแล้วก็นะครับแล้วก็นะครับชาว
วิดีโอแบบตั้งแนวตั้งด้วย ได้ เฮ้ย
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านเข้าสู่ศูนย์โคชช้างด้วยความยินดียิ่งนะครับผมนะนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามารับชมโชว์ชุดแรกเลยกันแล้วกันนะครับสำหรับรายการโชว์ชุดแรกเดี๋ยวให้น้องช้างครับออกมาทักทายนะครับหรือว่าเป็นการ
เสียงดีจริง ที่ฝั่งนี้
นะครับของรางวัลกันแล้วกัน และนักแสดงนักแสดงนะครับที่ทำการแสดงกันแล้วกันนะครับสำหรับในการโชว์ช่วงต่อไปนะครับขอให้เตรียมความพร้อมแล้วนะครับแน่นอนครับสำหรับในการโชว์ช่วงต่อไปนะครับอยากให้น้องช้างของเราได้ออกมาโชว์ความสามารถด้านความแม่นยำนะครับด้วยการปาเป้าปาลูกโป่งนั่นเองนะครับ แล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณนิ้งหน่องด้วยนะครับมาแล้วนะครับคุณนิ้งหน่องตอนนี้พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อ นักแสดงครับผมพร้อมมานะครับผม ไปไปไป ลูกที่สองครับผมเรียบร้อยอีกหนึ่งลูกครับตอนนี้แตกไปสองแล้ว ลูกที่สามโอ้ตอนนี้ยังไม่แตกว่ายังไงครับผมยังยังไม่แตกครับผม เรียบร้อยครับอีกหนึ่งลูกครับตอนนี้แตกสามแตกสี่แตกห้าครับผมโอ้โห แตกอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้ชี้แนะครับผมสามลูกสุดท้ายเรียบร้อยครับอีกหนึ่งลูกตอนนี้เหลือแค่สองลูกเท่านั้นเองครับนิ้งหน่องนิ้งหน่องไว้ยังไงนิ้งหน่องไหวหรือเปล่าสองลูกสุดท้าย โอ้โหนี่พลาดได้ยังไงครับดอกนี้นะครับนิ้งหน่องนิ้งหน่อง พลาดแล้ว ว่ายังไงครับผมเจ้าหน้าที่ช่วงนี้นะครับผมก็ อยู่นะครับผมนิ้งหน่องพร้อมแล้วจัดมาเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมเอาให้ได้นะครับลูกโป่งที่เหลือเพียงแค่สองลูกก่อนว่าวันนี้จะหมด หนึ่งสองสาม นี่พลาดไปได้ยังไงเนาะดอกนี้ยังไม่ถึง นี่ยังครับยังไม่โดนใจเย็นนิดหน่อย โอ้ ยังพลาดไปครับยังไม่แตกครับผม เรียบร้อยนะครับตอนนี้เหลือแค่ลูกเดียวลูกสุดท้ายเท่านั้นเองครับผม ยังนะครับลูกสุดท้ายครับลุ้นๆครับนิ้งหน่อง มันเรียกว่าเชียร์เหมือนเชียร์มวยเลยครับตอนนี้เออ เออยังไม่แตกครับผม ลูกสุดท้ายนะครับเป็นลูก ที่เราจะให้น้องช้างของเรานะครับผมออกมาโชว์ความสามารถด้านศิลปะนะครับมีการรับรูปภาพนะครับอุปกรณ์พร้อม ศิลปินของเราพร้อมขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องแสนคำและก็น้องยอดทองด้วยนะครับผมวันนี้น้องแสนคำและก็น้องยอดทองนะครับจะออกมานะครับผมโชว์ความสามารถด้านศิลปะให้กับ นักท่องเที่ยวได้เห็นได้ชมเนาะนะครับมาดูซิว่าผลงานจะสวยสดสัก
อะไรพ่อ เออตัวใหญ่ ลูกน้องจุ๊บแจง <laughs> นู้นต้องฝั่งนู้นเศรษฐีดูไบอ่ะ นู่นน่ะทองเต็มเลยน่ะ
โอเคแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับน้องช้างมูหนุ่มมูลามุกด้วยนะครับผมต่อเลยกันแล้วกันครับอีกหนึ่งรายการโชว์นะครับแบบต่อเนื่องนะครับการเต้นรำเต้นระบำครับผมเป็นแดนโชว์ ลงให้กับน้องช้างได้อย่างในกระเป๋าเลยนะครับผมของรายการชิโอนะครับเดี๋ยวขอเรื่องความรวดเร็วช่วงนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งก็แล้วกันนะครับเราทันใจตามอัธยาศัยได้เลยนะครับเดินมาสามารถถ่ายรูปคู่ได้นะครับอยากเดินมาป้อนอาหารให้กับน้องช้างก็ได้นะครับส่วนรถสของเรามีมอบจำหน่ายบัตรละ
นี่ตัวนี้ นี่น้ำฝน
ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับสามารถซื้อไปแล้วก็ป้อนกับน้องช้างได้นะครับตามอัธยาศัยเช่นเดียวกันส่วนน้องท่านใดนะครับอยากให้เป็นทิปสตางค์รางวัลน้ำใจให้กับน้องช้างหยิบยื่นมือน้องช้างได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามีรางวัลใจพิเศษให้กับน้องช้างของเรานะครับ นะครับสำหรับในการโชว์ชุดต่อไปนะครับตอนนี้เจ้าที่ของเรานำเสนอเป็นการแสดงสามถุง แน่นอนนะครับสำหรับในการโชว์ชุดนี้เราจะขออาสาสมัครนักท่องเที่ยวสามท่านสามคนนะครับ ลงมาก่อนและก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะครับผม แค่สามท่านสามคนเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับสาวสวยหนุ่มหล่อนะครับได้ทั้งนั้นเลย